พี่น้องครับมื้อนี้ผมมาตลาดสดอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาตลาดขุนหาญเที่ยวใดนี่บ่เคยผ่านนะครับ พี่น้องครับ มากินลูกชิ้นเจ้าอร่อยของเจ้านี่ เขาเอิ้นลูกชิ้นในตำนานบ่ครับเนี่ย ลูกชิ้นในตำนานของอำเภอขุนหาญ ผู้ใดมาอำเภอขุนหาญนี่ต้องมาซีมด้วยครับนี่ร้านพิกัดร้านเพิ่นนี่บางหันก็เป็นทางย่างเข้าตลาดนะครับ อยู่แถวแถวๆอ่าถ้าเขามาจากถนนใหญ่นี่เขามานิดนึงแล้วก็อยู่ขวามือนะครับ พี่น้องครับก็อยู่ซ้ายมือนะครับ มาจาก ปากทางนะครับ ปากทางตลาดนะครับ ลูกชิ้นเพิ่นนี่มีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูแล้วก็มีไก่มีหยังนะครับ มีผักนะครับ อ่าน้ำจิ้มเพิ่นนี่ก็ หนึ่งสองสามมีสามอย่างนะครับ แต่ว่าผมสิมากินมื้อนี้นะครับ พี่น้องครับ ผมสิกินลูกชิ้นเนื้อหนึ่งนะครับ แบบหนึ่งนะครับ พี่น้องอ่ะเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งก่อน อ่านี่แหละครับ ลูกชิ้นนึ่งนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะลูกชิ้นเอ็นนะครับ พี่น้องโอ้เป็นตาแสบเอ็นเนื้อครับพี่น้องนี่ เบิ่งลูกชิ้นเอ็นเนื้อของร้านเพิ่นพี่น้องโอ้เป็นตาแสบแห้งครับเบิ่ง เป็นตาแสบบ่พี่น้องเอาให้เบิ่งไกลๆลูกชิ้นเนื้อนะครับ เป็นเอ็นเนื้อนะครับ พี่น้องหนึ่ง ห่อนๆเลยครับพี่น้องครับอ่ะ เดี๋ยวบานนี้สิลองซีมเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับบานนี้ว่าสิเป็นจังไดครับเอาละครับพี่น้องครับ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะครับจิ้มน้ำจิ้มมาแล้วครับพี่น้องบานนี้สิลองซีมเบิ่งกัน อือหือ อืม โอ้รสเด็ดพี่น้อง อือหือ อือหือ สุดยอดครับพี่น้องครับ อือหือ เยี่ยมมาก เอาละครับพี่น้องหลังจากลองแล้ว บอกได้เลยว่ารสชาติเยี่ยมมากๆนะครับโดยเฉพาะเนื้อ นะครับ โดยเฉพาะลูกชิ้นเอ็นนะครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดครับ รับรองครับ แซ่บชัวร์นะครับพี่น้องครับ ร้านนี้แหละครับ อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ